อะไรวะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนกัลยาณมิตรทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับทิพวรรณเช่นเคยค่ะ วันนี้ทิพวรรณมีสาระเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพอยากที่จะแบ่งปันให้กับเพื่อนกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ มีคำกล่าวที่ว่าดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ แล้วถ้าดวงตาเป็นอะไรไปนะคะ หัวใจนั้น ก็ มีปัญหาตามมาเช่นเดียวกันนะคะ นั่นแหละค่ะ ถึงเป็นคำกล่าวที่ เราเคยได้ยินกันมาก่อนนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าดวงตาของคนเรานั้นนะคะ มีความจำเป็นมากๆในการมองนะคะ รูปภาพมองผู้คนนะคะ ต่างๆนะคะ ทำให้เรานั้นได้เข้าใจว่านี่คืออะไร นี่คืออะไร สวยหล่อไม่สวย ดูดีหรือดูไม่ดีนะคะ เราจะใช้ดวงตาของเรานั้นนะคะ ในการดูในการมองนะคะ ถ้าวันนี้นะคะ หลายคนหลายท่านอาจจะคิดว่าดิฉันกระผมอายุยังน้อยอยู่นะคะ ไม่ค่อยมีปัญหาดวงตาเท่าไหร่ แต่ทุกวันเห็นหลายคนหลายท่านนะคะ โดยเฉพาะเด็กวัยรุ่นยุคปัจจุบันนะคะ จะมีปัญหาสายตาเพราะเขาจะต้อง เล่นเกมใช่ไหมคะ ใช้โทรศัพท์มือถือ แล้วก็คนวัยทำงานก็เช่นเดียวกันนะคะ อยู่บนหน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะ ทำให้ได้รับแสงนะคะ เขาเรียกว่าแสงสีน้ำเงิน ซึ่งมีผลกระทบเป็นอย่างยิ่งต่อดวงตาของคนเรานะคะ เด็กวัยรุ่นอายุสักไม่ถึง10ขวบ ต้องตัดแว่นเพราะสายตาสั้นนะคะ อย่างที่วันอะที่วันยังใส่แว่นตาเลยนะคะ แต่วันนี้ที่วันไม่ได้ใส่แว่นตา สายตาทั้งสั้นทั้งเอียงนะคะ เพราะเราไม่เคยฝึกสายตาของเราแล้วเราก็ไม่รู้วิธีการป้องกันนะคะ สมัยตอนที่เรานั้นเป็น เด็กๆนะคะ เราก็จะออกกำลังกายกลางแจ้งนะคะ แสงแดดอะไรเราก็ไม่ได้คิดใช่ไหม พอเวลาเนิ่นนานไปนะคะ แม้กระทั่ง การมองกระดานนะคะ เวลาคุณครูเขียนนะคะ บนกระดานเราก็ยังมองเห็นไม่ชัด ปัญหาเหล่านี้โอ้โหบอกเลยว่ามันทำให้การมองเห็นของเรานั้นไม่ดีเลย และการสื่อสารของเราก็ไม่ชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กนะคะ วัยรุ่น วัยกลางคน วัยทำงาน แล้วก็ผู้สูงอายุ ก็เริ่มมักจะมีปัญหาดวงตานะคะ โดยเฉพาะผู้สูงอายุผู้ที่เป็นต้อกระจก ต้อหินนะคะ แล้วก็เมื่อวันก่อนนะคะ ที่วันได้ยินนะคะ แล้วก็ได้ทราบคนอายุประมาณ 30 ต้นๆ อายุพอๆกับที่พวันเหมือนกัน มีปัญหาดวงตาเป็นต้อหินนะคะ ต้องเปลี่ยนเลนตา ต้องผ่าตัดนะคะ นี่แหละค่ะ ไม่ใช่ว่า ดวงตาของเรานั้นจะต้องเป็นผู้สูงอายุเท่านั้นถึงจะต้องมีปัญหาดวงตา ไม่จำเป็น ไม่ใช่นะคะ เป็นได้ทุกรุ่นทุกวัย เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเรารู้แล้วว่า เรา ไม่อยากเป็นไม่อยากมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพของดวงตา อยากให้ดวงตาสดใสมองอะไรชัดเจน เพราะฉะนั้นนะคะ หากใครบางคนนะคะ ตัดแว่นมันก็แค่พอประทัง แต่มันไม่สามารถที่จะเยียวยาดวงตาของเราได้นะ บางคนสายตาพร่ามัวมองเหมือนกับ มองภาพเบลอๆไม่ชัดนะคะ มองไม่ชัดเจนทำให้หลายคนต้องตัดแว่นสายตาสั้น สายตายาวนะคะ ตามช่วงวัยของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้น ปัญหาด้านดวงตาเขาถึงบอกว่าดวงตานะคะ เป็นหน้าต่างของหัวใจ ถ้าดวงตาเป็นอะไรไป หัวใจก็ ต้องมีปัญหาตามใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าใคร ไม่อยากที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับดวงตาสายตานะคะ หรือว่ามีปัญหากับดวงตาแล้วนะคะ อยากจะให้มันมองเห็นชัดเจนขึ้น อยากจะ มีอะไรที่ช่วยดูแลดวงตาของเรา โดยที่เราไม่จำเป็นต้องใช้สารเคมีจะดีไหมเนี่ยที่วันก็อยากจะแบ่งปัน เพราะที่วันได้ทานผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนั่นก็คือ G-Wiz นะคะ ตอนแรกที่วันก็มีปัญหาดวงตาคือสายตาสั้น พอเวลาโดนแดดจ้าปุ๊บนะคะ แสบตานะคะ เพราะฉะนั้นที่วันถึงจะต้องตัดแว่นตาที่เป็นเลนนะคะ เวลาออกแดดก็จะเปลี่ยนสี แล้วก็ป้องกันแสงแดดได้ด้วย แต่มันก็เป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะต้องเริ่มแก้ปัญหาที่ต้นเหตุก่อน ในเมื่อวันนี้นะคะ เราได้รู้จักผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนั่นก็คือ G-Wiz ที่พวันเริ่มใช้ G-Wiz นะคะทุกท่าน ทานซองแรกไป สักพักรู้สึกแววตามันสดใสปิ้งปังมันรู้สึกสดชื่น แล้วก็กระชุ่มกระชวยไปในตัว เหมือนกับเราได้กินอะไรเปรี้ยวๆ เพราะว่า G-Wiz ก็จะมีส่วนผสมของสารสกัดจากบลินเบอรี่นะคะบลูเบอรี่ ดอกดาวเรืองนะคะ วิตามินซี เบต้าแคโรทีน วิตามินอ e, วิตามิน A หลายอย่างมากๆเลยที่จะบำรุงสายตาของเรานะคะ ไม่ให้เป็นต้อหินต้อกระจก แล้วก็ปัญหาอื่นๆตามมา เพราะฉะนั้นถ้าท่านไหนนะ มีปัญหาดวงตาหรือไม่อยากที่จะมีปัญหาดวงตานะ ทุกรุ่นทุกวัยโดยเฉพาะวัยทำงานนะคะ ท่านจำเป็นที่จะต้อง ใช้ตัวช่วย นะคะ อย่าลืมนึกถึง G-Wiz นะคะ ถ้าท่านไหนนะ สนใจแล้วก็อย่าลืมโทรมาสอบถามนะคะ ส่งข้อความมาใต้คลิปนี้ได้ว่า อยากที่จะทดลองใช้นะคะ ผลิตภัณฑ์ G-Wiz นะคะ ก็สามารถสอบถามที่พวันได้เลยนะคะ บอกได้เลยว่าของไม่ดีจริงที่พวันไม่กล้าแนะนำนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะคะ ก็อย่าลืมติดต่อสอบถามเข้ามานะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ที่พวันนะคะ บอกต่อผู้คนที่เขามีปัญหาในเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพดวงตาได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ